ครับสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายทุกทุกคนเนาะ วันนี้มาเบิ่งแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องแกงหน่อไม้ยามแลง ตอนนี้ก็กำลังใส่ข้าวเบือลงไปเนาะ กำลังปรุงข้าวเบืออยู่พ่อแม่พี่น้อง กำลังตำข้าวเบือ เดี๋ยวมาเบิ่งเครื่องแกงเนาะมี หลายอย่างอยู่พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นไอ้หมักบวบเนาะหมักบวบแล้วก็เห็ดทั้งนั้นนะ หลายอย่างพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวแกงหน่อไม้แซ่บๆแล้วก็มีผักกะแยงพ่อแม่พี่น้องผักกะแยงเนาะ เพิ่นอยากแกงหน่อไม้แม่บ้านเพิ่นไปตลาดพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มีหมักบวบเนาะหมักบวบ ทั้งหมักบวบทั้งเห็ดทั้งอันพ่อแม่พี่น้องหลายอย่างเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นแกงหน่อไม้กัน แกงหน่อไม้นะ เข้าครัวยามแลงเนาะมื้อนี้ก็ หาแนวอยู่แนวกิน แต่ไปซื้อตลาดก็บ่แซ่บเท่าแกงเองเนาะอยากหยังเฮ็ดหยังก็ใส่เอาปรุงเอา
จ้า
แกงหน่อไม้แซ่บๆใส่พริกซอนำเนาะ แกงหน่อไม้บ้านเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง กำลังปรุงรส ใส่ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ปลาแดกตวง ขาดบ่ได้ ใส่ข้าวบงข้าวเบือเข้าไป เดี๋ยวเอาเห็ดเอาอันนั้นลงไปโอ้พ่อแม่พี่น้องรั่วๆเลยล่ะ คิดอยากคิดอยากสดร้อนๆ
เดือดแล้วเอาลง
ตอนนี้ก็เดือดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็ เพิ่นเอาเห็ดเอานี่ลงแล้วพ่อแม่พี่น้อง ทั้งเห็ดทั้งหมากบวบ แล้วก็ล้างผักกะแยงใส่ ผักกะแยงใส่พี่น้องสิปรุง อ่าตบผักนี่เครื่องแน่นๆเลยพ่อแม่พี่น้องหมากบวบ ทั้งเห็ดเข็มทองเนาะ บ่มีเห็ดปวกก็นี่แหละเห็ดเข็มทองเนาะใส่ ก็แซ่บคือกัน มามาเด้อเอาถ้วยมาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ นะ เอาถ้วยมาเอาถ้วยมาพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผักกะแยง
จะแย่งกับพอ
ตอนน้ำสิปรุงใส่ลงไป สุดยอดสุดยอด เป็นตาแซ่บบ่พ่อแม่พี่น้อง เปิดกล่องเลย บรรยากาศเนาะในครัวยามมื้อแลงพ่อแม่พี่น้อง บ่มีแนวกิน นี่แหละคิดอยาก แกงหน่อไม้เมื่อคืน วันก่อนน่ะเมื่อวานนี่เนาะเมื่อคืนนี่ก็ ก้อยเนื้อ ซื้อมาเฮ็ดเองพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดกินเองแซ่บกว่า ตามใจเจ้าของตามใจอันนั้นเนาะ มักรสใด ปรุงเอา
แดกแล้วแต่ไม่แดก
ปลาแดกขวดใช่
ว่ามันไม่กิน
ปลาแดกมันเป็นตะกิน
แดกแบบโต๊ะ
โอนแล้วแซ่บ
โต๊ะ แดกลงแล้ว
พ่อแม่พี่น้อง ปลาแดก ปลาแดกเบิดเนาะ ใส่เป็นตอนมันนี่เลยปลาแดกตอนพ่อแม่พี่น้องนะ ปาดมาใหญ่ว่า บ่มีปลาแดกเนาะใส่พอมันหอมเลยนะ ปลาแดกตอน สุดยอดสุดยอด ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องพ้องไปที่เขามาติดตามรับชม บ๊ายบายเลิฟๆทุกท่านเนาะ